สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ นรินยา นี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 26 มกราคมครับ จากแผนที่อากาศนะครับเห็นได้ว่ามวลอากาศ เย็นเป็นความกดอากาศสูงเริ่มถูกผลักดันลงไปที่ทะเลจีนใต้นะครับ แต่ จากแผนที่อากาศก็จะเห็นว่าเส้นความกดอากาศสูงที่ 1020 ก็ถึง 1018 ก็ยังคง พาดผ่านแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่นะครับ ก็จะทำให้ ในหลายๆพื้นที่ มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอยู่ แต่ ก็จะมีอุณหภูมิคงที่ถึงสูงขึ้นเล็กน้อยในช่วงบ่ายนะครับ สำหรับภาพดาวเทียมนะครับก็จะเห็นได้ว่า ผลกระทบของมวลอากาศเย็นก็จะทำให้ มีเมฆ น้อยอยู่นะครับ แต่เมื่อ ช่วงที่ เที่ยงถึงบ่ายที่โดนแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเมฆก็เริ่มก่อตัวคืนมานะครับ เนื่องจากตัวมวลอากาศเย็นเริ่ม เคลื่อนที่ห่างออกไปแล้วก็มีกำลังอ่อนลงนะครับ สำหรับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ก็ยังตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนในวันนี้นะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับ ก็ตรวจไม่พบกลุ่มเมฆฝนในวันนี้นะครับ ทำให้เราพยากรณ์อากาศ ตรงนี้อยู่ที่อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ในตอนเช้าและอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้น ที่ 1-2 องศาในบางพื้นที่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีอุณหภูมิคงที่ นะครับ แล้วก็อาจจะอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13-18 องศาครับ ก็ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอยู่นะครับ ก็ยอดภูมีอากาศหนาวนะครับที่ 8-14 องศา ส่วนคำเตือน อากาศในช่วงนี้ก็ อากาศก็จะทรงตัวอยู่นะครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรรุนแรงมาก แต่ในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ก็จะ มีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงประมาณวันที่ 30-31 นะครับ แล้วก็คาดว่าจะมี อุณหภูมิลดลงอีกที เนื่องจากมวลอากาศเย็นอีกก้อนหนึ่งเคลื่อนที่เข้ามาในช่วงวันที่ 31-1 กุมภาพันธ์นะครับ ก็อาจจะทำให้ช่วง ปลายสัปดาห์นี้มีอุณหภูมิแปรปรวนอีกระลอกหนึ่งนะครับ แต่ภายใน ช่วงประมาณวันที่ 26 27 มกราคมนี้ยังไม่มี สภาพอากาศแปรปรวนอะไรนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในวันนี้ของผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน